ครับก็เราคงมาเริ่มกันด้วย ซี จี
ค่ะ เรื่องของ KEYCHAIN ใช่ไหมคะ
นะว่า KeyChain ทำงานยังไง เพราะว่าหลายคนอาจจะงง เอ๊ะ KeyChain นี่มันคืออะไร เมื่อกี้คุณต๊อบบอกแล้วพวงกุญแจ
ค่ะ
ครับ
ใช่ ก็คือ KeyChain เนี่ย มันจะผูก password หลาย ๆ อย่างไว้ Gmail Hotmail Facebook Instagram Twitter
ใช่ครับ
ทางผมมี Dropbox อะไรเงี้ยผมใช้
ค่ะ
Cloud Service ไหมคือพูดง่ายมนุษย์โลกทุกวันนี้
ค่ะ
ใช้ Service Cloud กันคนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม หรือ ห้า Service อยู่แล้ว Apple เนี่ยเขาเอา password ทั้งหมดเนี่ยไปกองไว้ในไฟล์ไฟล์หนึ่ง
อืม
ไฟล์ไฟล์นั้นก็คือไฟล์ชื่อว่า KEYCHAIN
อืม
แต่ว่าเมื่อเราไปค้นในเครื่องเราเนี่ยไปเปิดดูไม่หาไม่เจอไฟล์นี้
มันเป็นยังไงครับ
ก็คือมันคงไม่แบบโง่เก็บไว้ในชื่อนี้
ค่ะ
นะคงต้องซ่อนชื่อ
เหรอ
เป็นชื่อ เอ เอ็ม แอล เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม อะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้โฮวิวัฒนาการมาถึงขั้นนี้เลย
ใช่ แต่ปรากฏว่าแฮกเกอร์รู้
แสดงว่า แสดงว่าซ่อนไว้ในแบบว่าอะไรที่ลึกมาก
โอ้ซ่อนไว้ลึกมากแล้วชื่อไฟล์ก็เป็นชื่อแบบ
ค่ะ
ห้าหนึ่งสอง เอ็ม เค อะไรไม่รู้
อ้าวแล้ววิธีการเข้าสู่
อ่า
KEYCHAIN นี่ทำยังไงอะคะอาจารย์
ก็มันจะต้องมีวิธีที่จะเข้าไปสู่โปรแกรม
อืม
KeyChain นี้นะก็เดี๋ยวจะต้องว่ากันต่อไปนะวิธีการที่เข้าถึง
ค่ะ
KeyChain เนี่ยเอาง่ายๆที่จริงมันมีหลากหลายนะแต่เอาวิธียอดนิยมสองวิธีนะวิธีแรกเนี่ยคือเราต้องดึง KeyChain นี้ออกมาจากตัว iPhone แต่ว่าต้อง jailbreak
ต้อง jailbreak ก่อน
อ๋อ สำหรับเครื่องที่ Jailbreak ใช่ไหมครับ
อืมต้อง jailbreak ซึ่งเป็นวิธีของพวกนักเทคนิคแฮกเกอร์ขั้นสูงเขาทำกันนะซึ่งมันก็จะค่อนข้างจะยากเราว่าต้อง
อื มๆ ๆ ๆ
jailbreak เครื่องต้องอะไร
ครับ
ค่ะ
แต่มันมีวิธีที่ชาวบ้านทำได้
โดยที่ไม่ต้อง Jailbreak เหรอครับอาจารย์
มันไม่ต้องเป็นนักเทคนิคแฮกเกอร์อะไรเลย
เหรอครับ ทำไงครับ
อืมโอ้น่ากลัวนี่น่ากลัว ก็คือลักลอบ backup ข้อมูลชาวบ้าน
เอ๊ย ปกติผมก็
อืม
backup อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับอาจารย์
อ่า มันต่างกัน เวลาคุณท็อป backup เนี่ยคุณท็อป backup ยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย backup
ก็ปกติใช่ไหม ผมก็เอาเสียบ อ่า สาย สายของเนี้ย
ยู เอส บี
ยู เอส บี เสียบกับคอมพิวเตอร์
และเครื่องที่บ้านมี
อ่า
ใช่ครับเครื่องใช่ครับ
Mac บ้างพี ซีบ้าง
ส่วนใหญ่ก็เป็น Windows บ้าง Mac บ้างครับ ก็เสียบเนี่ยเข้าไปที่ตูด iPhone
back เข้าไป อ่าของคุณนิ้งล่ะ back ยังไง
มันก็เหมือนกันค่ะ ก็คือใช้แบบต่อกับคอมพิวเตอร์เลย
อ่าแต่ของผมเนี่ยมันมี back อันนึงคือ back เข้า iCloud คือสตีฟจ็อบส์เนี่ยก่อนที่
iCloud
iCloud ใช่ไหมคะ
เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยปฏิวัติวงการฟังเพลงมาแล้ว โดยคิด iPod ขึ้นมาถูกไหม
ค่ะ
อืม
เครื่องเล็กจิ๊ดเดียวฟังเพลงได้เป็นพันเพลงเลย
แต่ผมเชื่อว่า iCloud นี่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับอาจารย์
ใช่ใช่สตีฟจ็อบส์ฝันว่าทุกคนกลับไปบ้านไม่ต้อง
ใช่
sync ก็คือกลับไปบ้านก็ไม่ต้องไป sync ที่ไหนแล้ว เพราะเครื่องเนี่ย sync เข้า iCloud เลย นั่นคือวิธีการ
อืม
backup อีกแบบหนึ่งแต่มันก็มีความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งว่าใครเข้า iCloud เราได้เขาก็ดูดมาเปิดได้หมดเหมือนกัน
แต่ว่า iCloud เขาก็น่าจะมีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรที่ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควร
อืม
ตอนนี้ iCloud เนี่ยมันใช้กันแค่
นะคะอาจารย์
Apple ไอ ดี กับ Password ก็ลุยได้แล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งมันต้องไป enable ใน two step
ค่ะ
อ๋อที่เราเคยสอนไปแล้วอา
ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการ backup ข้อมูลนี้แฮกเกอร์เนี่ยเขาคิด reverse กลับกับ Steve Jobs เลย คือการ backup เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทางทีมงานเนี่ยเปิดหน้าจอเวลา backup เครื่องให้ดู
ค่ะ
นะทีมงานพร้อมไหมฮะอ่าถ้าพร้อมเนี่ยผมจะให้เขาเขาเปิด backup ให้ดูนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟล์ที่มันเป็นตัว iTunes ก่อนดีกว่าต้องเปิด iTunes นะคือตอนนี้ถ้าคุณนิ้งคุณท็อปเอาตัว ไอ้สาย ยู เอส บีมาเสียบอ่าแล้วก็จะ
สายอ่า
backup เนี่ย มันก็จะเข้าโปรแกรมชื่อ iTunes
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดเขายังไม่ได้เสียบยังไม่ได้ต่อเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่า เวลา backup เนี่ยมันมีสองแบบ
ครับ
นะคือ ใส่ password กับไม่ใส่ password อ่ะผมว่ากลับไปที่ ซี จี ก่อนก็ได้นะเพราะว่านี้มันมันเสียเวลานิดนึง
อืม
นะกลับไปที่ ซี จี ก่อน การ backup เนี่ยมีสองแบบ
อย่างแรก ครับ
คือหนึ่งใส่ password
ค่ะ
สองไม่ใส่ password อ่าทราบไหมฮะตอนนี้ทราบไหมมันต่างกันตรงไหน
ไม่ทราบอะครับ
ไม่ทราบค่ะ
อืมคือถ้าเกิดเรา backup เราไม่ใส่ password ถ้าใครเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เราไปอ่ะ มือถือเราทั้งเครื่องเนี่ยอยู่ในไฟล์ backup นั้น
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ
เท่ากับเขาจะรู้ข้อมูลทุกอย่างในมือถือเราตรงนั้นเลย
ใช่แล้วคุณนิ้งคุณต๊อบเคยแบตหมดแล้วไปขอยืมเครื่องคนอื่นชาร์จไฟไหม
ประจำครับ
บ่อยค่ะ
อ่า
<laughs>
ข้อมูลทั้งหมดของเครื่องคุณนิ้งคุณต๊อบจะอยู่ในเครื่องเครื่องนั้น ที่เราไปชาร์จไฟ มัน auto backup เลย
แค่ ชาร์จไฟเนี่ยนะคะ
ถ้าเครื่องนั้นลง iTunes ไว้
ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นแฮกเกอร์อะไรเลยนะอาจารย์
ใช่มันจะดูดเข้าไปเก็บไว้เลยเรียบร้อย backup เรียบร้อยเลย
แต่สมมติว่าเครื่องเครื่องของผมที่ผมเอาไปเสียบชาร์จ
โอ้
ขอยืมเสียบชาร์จอ่ะเป็นปรากฏว่าแฮกเกอร์ไปล้วงข้อมูลเครื่องนั้นเขาก็ต้องเห็น password ไอ ดี ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องของผมสิครับ
ใช่ ใช่ถ้าทีมงานพร้อมผมจะให้เขาลอง back ให้เลยอ่ะ เอา iPhone หยิบอะไรขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะให้ทีมงานหยิบ iPhone หรืออะไรขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะ iPad อ่ะหยิบขึ้นมาอันหนึ่ง
อ่า นะครับ
แล้วตัวนี้ให้ถอดสายออกก่อน ถอดสายออกก่อนอ่าให้เอาสายเสียบอันนี้คือขอยืมชาร์จหน่อย
ครับ อ่ะ
อ่าเอานะพอเสียบปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นตัวเครื่องขึ้นมาตรงมุมนี้ มันขึ้นตัวเครื่องขึ้นมาเห็นเครื่องไหม
ค่ะ
ตัวนี้พิสูจน์ iPad
ใช่ครับเป็น
ขึ้นมา
iPad ถูกต้องครับ
พอกดเข้าไปเนี่ยมันไม่ถามอะไรเลยเพราะว่ามันเคยเสียบมาแล้วครั้งหนึ่ง
อ
อ๋อ ปกืติผมจำได้จะมีอะไร
ม
pop up ดึ้งเด้งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่มันขึ้นว่า touch หรือไม่ touch
หรือว่าเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือถ้าเป็นภาษาไทย
อ่าอ่าใช่ซึ่ง
น่าเชื่อถือหรือเปล่าอา
มันผ่านการเชื่อมาแล้วรอบหนึ่งอันนี้ Apple เขาอุตส่าห์นะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาอุตส่าห์ทำไว้ให้ไง
ทำไงครับ เออ
ทำไว้ให้ว่า touch ไม่ touch ไง
ก็คือถ้าถ้าไม่ touch เนี่ยก็คือเหมือนกับต้องการเสียบเสียบเพื่อที่จะเอาไฟจากโน้ตบุ๊ก พี ซี เครื่องนั้นน่ะมาชาร์จอย่างเดียว
มาชาร์จอ่าก็คือไม่ touch
โดยที่ไม่ต้องการ sync ข้อมูล
อ่า don't touch ไม่ต้อง touch
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจำไว้เลยว่าถ้าขอชาร์จไฟอย่า touch
แต่ถ้าผม
อย่าท้าเด็ดขาดนะคะ
ต้องการที่จะเอารูปจากเนี้ยลงไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องนั้น
อ่า นี่คือ touch แล้ว
ต้องกด touch
ถ้ากด touch อ่า
แล้วมันก็จะจำด้วยใช่ไหมคะ
พอกด touch ปุ๊บ มันจะจำแล้วมันจะไม่ถามแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันถามครั้งเดียว
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นมันจะมีเมนูให้เลือกว่าจะ backup ลงตรงไหน ระหว่าง backup ลง iCloud กับ backup ลง This Computer
อันไหนปลอดภัยมากกว่ากันคะอาจารย์
ครับ
มันแล้วแต่มุมมองคือถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
iCloud เนี่ยถ้าใครรู้ Apple ไอ ดี Password เราก็เรียบร้อยดูจาก Cloud มาลงเครื่องเราได้เลยลงเครื่องแฮกเกอร์ได้เลย
อืม
ผมผมคนหนึ่งแล้วที่ไม่เอาวิธีการนี้ตัวผมนะส่วนตัว
แล้ว ครับ
อาจารย์ไม่เอา iCloud ใช่ไหมคะ
คือผมคิดว่าถ้าข้อมูลผมมันไปอยู่ใน cloud อ่ะสักวันหนึ่งมันมีโอกาสไง
ค่ะ
อ๋อก็เลยผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้ว
คือผมผมไม่เอา
KEYCHAIN จะไปอยู่ใน iCloud ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
หมดเลย คือ backup ไปไหนไอ้คีชง
อืม
KEYCHAIN ที่ไปหมด
อ่ะอย่างนี้แสดงว่า
อืม
this computer หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันก็ต้องปลอดภัยสิครับอาจารย์
คือในความเชื่อของผม ผมคิดว่าผม backup ลงเครื่องผมผมสบายใจกว่า
สบายใจที่สุดเหรอครับ
เพราะว่าเครื่อง
อืม
อ๋อ
ผมมันก็ยังอยู่ในบ้านผม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณไป
เออก็จริงครับครับ
ชาร์จกับเครื่องเพื่อนที่ทำงาน หรือไปมาบุญครองไปขอยืมเขาเสียบเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็ลงเครื่องเขา
เออ
เวลาไปมาบุญครองอ่ะอาจารย์ให้เขา
อ่าไอ้คำว่า this computer อ่า
jailbreak เนี่ยเขาชอบแบบเอาเครื่องเราอะเสียบกับคอมพิวเตอร์เขาไปเลย
อืม อ่าแล้วมันก็จะเข้า this computer คำว่า this เนี่ยก็คือเครื่องเขาที่เราต่อสายเสียบเข้าไปในเครื่องเขา
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะบอกเขาว่าเฮ้ยอย่าพึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเป็นคน backup โดยการใส่ password อ่าถ้าเราอยู่ในถ้าเราอยู่อ่าเขาถามเราก่อนอ่ะกดไปที่
เขาเขาต้องถามเราก่อนใช่ไหม
change password ลองกดดู ตรงนี้เราสามารถจะใส่ password ได้ แต่อันนี้ที่บอกว่า change คือมันใส่ไปแล้วรอบนึง มันก็จะถาม password
ค่ะ
อ๋อ
เก่า
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นระบบที่ดีนะ
เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของเครื่องจริงหรือเปล่า
ใช่ว่าเป็นคุณเจ้าของเครื่องจริง ซึ่ง
อ๋อ
ถ้าเราไม่เคย back เลย ไม่เคยใส่ password เลย มันจะถาม password ใหม่
ครับ
ค่ะ
สองครั้งเหมือนกัน อันนี้ถ้าคุณต๊อปไปยืมเครื่องผมชาร์จไฟชาร์จแบตคุณต๊อปใส่ password ผมเปิดไฟล์ backup คุณต๊อปไม่ได้
อืม
แล้วมาบุญครองก็จะเปิดของนิ้งไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า
ค่ะ
เขาไม่รู้
นิ้งเป็นคนใส่ password
ถ้าเราเป็นคนใส่ password เอง
<laughs> Password
แต่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาไปใส่
ใช่
password ให้
ใช่ใช่เราต้องไม่นั่นคือวิธีการที่แบบดีที่สุดละ
ค่ะ
ถ้าเราจำเป็นจะต้องไปใช้เครื่องเขาจริงๆ
ครับ อา
อ่ะคราวนี้ด้วยวิธีการที่ encrypt อ่ะเรากดดูนะ encrypt อ่ะกดดูกิ้งเนี่ยมันใช้ใส่ password อย่างนี้แนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้ดูรายการอยู่เนี่ยเสียบสายแล้วก็
อ๋อ
backup ไปเลยแบบนี้
ตอนนี้นะครับ
ใส่ password ไว้ว่าหลังมีปัญหาอะไร
ติ๊กถูกที่ encrypt ด้วย
มันก็จะเอาไฟล์ไปจาก sub directory backup ในนี้ไม่ได้
ค่ะ
เอาละอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเวลา back แล้วมันไปไหน
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
มันคงไม่ได้ขึ้นไป cloud เพราะบอกอยู่ในดิสคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดให้ดูหน่อยนี่แหละอ่ะใครจะจดทันก็จดแต่ใครไม่จดก็ไม่เป็นไร
อืม
roaming Apple Computer Mobile Sync Backup แล้วก็กระยุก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 อยู่อยู่เนี่ย
คืออะไรครับ
มันลึกลับซับซ้อน
อ่า
อาจารย์
มาก
ก็คือมันไม่อยากจะตั้งชื่อให้รู้ไง
ค่ะ
มันก็เป็นแบบอยู่ศูนย์สาม
อ๋อ
e กระยุกกระยุกกระยุกอยู่อย่างเงี้ยนี่คือมันเก็บไว้อ่าลองกลับมาที่ sub backup sub backup ถอยมา sub หนึ่ง sub backup ดูให้ดีนะ นี่คือเครื่องเมื่อกี้ ถ้ามี iPad มาอีกตัวหนึ่ง iPhone มาอีกตัวหนึ่งมันก็จะสร้างตึ๊ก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 ขึ้นมา
ถ้าอีกโฟลเดอร์
อ๋อที่
อ่า double click
หนึ่ง
เราเห็นหลายๆโฟลเดอร์เพราะหลายเครื่องอืม
เข้าไป double click เข้าไป นี่คือ iPhone iPad เราทั้งเครื่องเลย
โอ้โห
อยู่ในนี้
ครับ
อ่าแต่คราวนี้กุญแจ
แล้วเราจะมีวิธีสังเกตได้ไงอาจารย์ว่า
อ่า
ตัวไหนคือของแอปไหนอะไรยังไงครับ
ใช
ไม่มีไม่ไม่ไม่รู้อะมันซ่อนไว้
่
อ๋อโอ
อ่าแต่มันจะมีกุญแจอยู่อันหนึ่ง
้
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นพวงกุญแจ เปิดได้หมดเลยคราวนี้
ที่อาจารย์บอก KEYCHAIN ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้กุญแจเนี้ยมันจะมีชื่อของมันอยู่เดี๋ยวให้เข้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะมันจะมีเว็บไซต์เนี่ยบอกว่าไอ้ KEYCHAIN เนี่ย decrypting iPhone keychain
โอ้มีเว็บไซต์ตรวจสอบด้วย
อืม
ใช่แต่วันนี้เราไม่อยากจะวิชาการมาก
ครับ
นะเอาสั้นๆ
ค่ะ
คือ KEYCHAIN เนี่ยมันไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์ว่า KEYCHAIN มันตั้งชื่อไฟล์ว่า ห้าสิบเอ็ด เอ ซูมหน่อยซูมหน่อย ห้าสิบเอ็ด เอ อ่าแล้วครับ แล้วก็สุดท้ายลงท้ายด้วย ศูนย์ อี
ศูนย์อี
ศูนย์อี
อืมแต่คงเอาไปแทงหวยไม่ได้หวยไม่ออก E
ขึ้นต้นด้วยห้าหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าห้าหนึ่งเนี่ยแทงเลขท้ายสองตัวได้นะคุณเล่น คือ ห้าหนึ่งเนี่ยคือเลขประจำมาเลย
ค่ะ
มันต้องขึ้นตัวในห้าหนึ่งเนี่ยไปลงท้ายด้วยศูนย์ E อย่างเงี้ยทุกเครื่องในโลกนี้
ไม่ว่าจะเครื่องใครก็เหมือนกัน
อืมใช่มันตั้งชื่อไว้เงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเอาไฟล์เนี้ยมาแกะ
อืม
แล้วก็ไปเคลียร์ password ของท่านผู้ชมในห้องส่งเนี่ย
ค่ะ
คนใดคนหนึ่งที่มา
งั้นเรา
อ่า
ถ้าเราไม่เคยรู้
ลองเรียกผู้ชมเลยไหมคะ
password เขาก่อนเลยเรียกผู้ชมเลยมาเลย
ค่ะ
ได้
ถ้าใครหน่วยกล้าตายเอา
เอาล่ะ
iPhone มา
ใครเป็นหน่วย
เชื่อว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะ
กล้าตาย
ต้องมีอยู่แล้ว
เปิด
คะ
แหละ
password อย่างเช่นไปเข้า Gmail เขาโดยที่เราไม่รู้ Gmail เขาเลยอ่า
อ่า มีไหมมีไหมครับอ่าเดี๋ยว
อ่าลองดูอ่า
หน่วยกล้าตายของเราอ่า
อย่าลืมนะขอ iPhone ด้วยนะ
ได้แล้วนะ
มาละหน่วยกล้า
ใช้ iPhone เปล่า
คะ
ใช้ iPhone นะ
ตายมาละ
อ่า มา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 
อ่ามาละ
นี่ครับโอ้โห
อ่าขอบคุณมาก
ผู้กล้าตาย ตบมือให้หน่อยสิ
ดูหน้าดูหน้าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลยนะตอนนี้ <laughs> ไม่มีอะไรไม่เป็นไรอ่าลองดูอ่า
มัน มั่นใจนะ ตอนนี้ยังเป็นเครื่องเราอยู่นะครับ อืม
เอาล่ะ ได้เครื่องมาแล้ว เชิญน้องกลับ
อ่าเสียบสายเลยเสียบสายเลยอ่าเดี๋ยวคุณนิ้งฝาก
ได้ค่ะ
เสียบสายหน่อยอ่าครับ
ดูซิจะขึ้นว่ายังไงบ้าง
ลองดูนะ
อ่าทั้ง
ถ้าเอา
คะ
จอทั้งจอรอนะฮะอ่าเดี๋ยวจับจับจับว่าเสียบนะฮะเสียบนะฮะเสียบจุ๊บมาละอ่าดับอยู่นะฮะ
เจ้า iPhone ตัวนี้ไปให้แฮกเกอร์เราแล้ว ลองดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง พอเสียบปุ๊บ
อ่านะครับคือคือถ้าไม่เคยเสียบมาก่อนเนี่ยมันจะต้องถาม
ค่ะ trust หรือไม่ trust เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ทัดหรือไม่ทัดใช่แต่ถ้าเคยเสียบแล้วมันก็ไม่ถามนะฮะ
คือหมายว่าถามอ่ะคอมพิวเตอร์ของคุณคุณต้องการอนุญาตไหม
อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะ มาแล้วฮะ
ให้เข้าถึงเนี่ย ใช่ไหมครับ
Do you want to allow the computer to access information อ่าขึ้นมาละ To allow access is your phone เมื่อกี้มันขึ้นทัดยังฮะอ่ากล้องกล้องจับแล้วเรียบร้อยนะฮะอ่าขึ้นแล้วนะทัดเห็นไหมเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือ
นี่ครับ นี่อ่ะภาษา
อืม
แต่ของผมใช้ภาษาอังกฤษคุณท็อปของผมเป็น
ไทย ครับ
trust กับ
ก็คือ trust don't touch
don't trust อ่าเพราะฉะนั้นต้องกด trust ครับผมอ่ากดเลยนะครับ
เชื่อถือนะฮะ
อ่า ลองกดเชื่อถือดู
แต่ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าไปต่อเครื่องชาวบ้านอย่าไปกด trust นะครับ
ครับ
ขอย้ำโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้คือเราจะแฮกฮะ
อ๋อเราจะแฮกนะ
อ่ะเราต้องต้องเชื่อถืออ่ะอย่าไปทำตามนะฮะอ่าพอเชื่อถือปุ๊บอ่ะจบละจาก
อย่าไปทำตามนะครับอ่า
ค่ะ
นั้นอ่ะขึ้นจอนี้ฮะขึ้นจอนี้ backup ฮะ backup ข้อมูล backup คนนี้คือเราจะเห็นเครื่องละนะฮะ backup ข้อมูลก็เราก็จะ backup this computer
ค่ะ
นะฮะกด this computer เนี่ยแต่แฮกเกอร์เนี่ยจุดตายเขาเลยนะเขาจะเป็นคนใส่ password ในการ backup เองอ่า
อืม
อ๋อ
ทุกท่านดูเลยนะจุดตายเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เขาใส่เองเมื่อไหร่โทรศัพท์ของเราเป็นของเขาละ
โอ้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ให้ใครมาทำอะไรอย่างนี้กับเราในการเข้า service ใน cloud ทั้งหมดเนี่ยชื่อไฟล์
ครับ
KEYCHAIN
ค่ะ
นะแต่ว่าไฟล์ KEYCHAIN เนี่ยมันจะไม่ save ว่าชื่อ KEYCHAIN มันจะ save เป็นชื่อชื่อหนึ่งนะชื่อห้าสิบเอ็ดนำหน้านะแล้วก็ตรงท้ายด้วยศูนย์ e อ่าใช่ไหม
ห้าหนึ่งลงท้ายด้วยศูนย์อีใช่ไหม
ซึ่งเราจะโชว์ search ดูว่าเนี่ยมันมีมันมีจริง
นี่ครับ
นี่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
คือทุกเครื่องเนี่ยเอามาเครื่องไหนมามันก็มีไฟล์นี้
ค่ะ
แต่ไฟล์นี้ถ้าเอา Notepad อะไรเปิดมันกระยุกกระยุกอ่านไม่ออก
ครับ
มันต้องมีเครื่องมือของโจร
นั่นไง
ของแฮกเกอร์ซึ่ง
ถึงว่า
ด้วยจรรยาบรรณนี่เราไม่อยากจะมาพูดเรื่อง tool
อ่า
แต่เราจะมาบอกว่า tool นี้มันมีดาดดาดดื่นในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ในกอในขอก็โหลดมาใช้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฮกเกอร์
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
นะอ่าซึ่งจริงๆแล้ว
มีเครื่องมือโจร
tool ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อเวลาคุณต๊อบคุณนิ้งลืม password จะได้เอาข้อมูลคืนได้
อ
อ๋อเออมันก็มันก็
มันมีมุมดี
ืม
ดีเนาะ
มันมีมุมดีบางคนก็แบบอยากได้ข้อมูลคืนแล้วก็ตั้งเองลืมเอง
ใช่ครับ
อ่าแต่อันนี้เนี่ยคือโจรเขาสามารถจะ choose จาก backup ตรงนี้แล้วเข้าไปเลือก เขาจะเลือกไฟล์ที่อยู่ใน backup เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วอยู่ใน sub ชื่อว่า backup และเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้ อันนี้คือเราดึงออกมาแล้วนะก็จะเห็นไฟล์ที่เตรียมไว้อ่าแล้วเขาก็จะ open ไฟล์นี้
Open ขึ้นมานะคะ
นะอ่าคราวนี้ตัวไฟล์นี้เนี่ยมันจะให้ใส่ backup password ซึ่งเราอธิบายไปตอนต้นรายการแล้วว่าคน back เป็นคนใส่ password เอง
ครับ
ค่ะ
ถึงบอกว่าอย่าให้ใครมา backup เครื่องเรา
อ๋อ
อันนี้แฮกเกอร์เป็นคนใส่
แฮกเกอร์เป็นคนใส่อ่าเขาก็ใส่
ค่ะ
password เขาซึ่งเขารู้ดีอ่าจากนั้นเขาก็ explore เข้าไปนะคราวนี้มันก็จะเข้าไปในก้อน backup ก้อนนั้นที่เป็นกระยุกกระหยุยนะแล้วพยายามไปดึงไฟล์ต่างๆมาคราวนี้ละเกลี้ยงแล้วเนี่ย
เจออะไรครับน่ะ
ค่ะ
อ่ะคราวนี้ต้องให้อาจารย์พัชรพลเนี่ยสวมวิญญาณแฮกเกอร์วันนี้ login เข้าพวก
อ่า
Facebook Hotmail Gmail อะไรของน้องเขาหน่อย
ฮะฮะของน้องเขาเนี่ยนะ
ของน้องเขาเลยของน้องเขาเลย
ของน้องเขาเนี่ยค่ะ
ของน้องเขาเนี่ยนะเดี๋ยวนะขอขอขอที่ขอที่เชิญนี้ครับเชิญนี้ครับ
น้องน้องมายืนยันแล้ว
อ่าถามด้วยว่าเขาเคยบอกอะไรให้พวกเรารู้ไหมอ่า
เดี๋ยวนะ บอกความจริงนะบอกความจริงนะ
ถามเลยอ่าห้ามโกหกนะผิดศีลข้อสี่นะ
ว่าไงนะเคยไม่เคยบอกนะเราไม่เคยบอกอะไรนะ
ครับผม
เมื่อกี้แอบเอาตอนที่เอามือถือไปให้นิ้งก็เป็นคนเอาไปให้นะ
ใช
น้องเขาไม่ได้ไปให้นะ
่
ครับผม
ลองดูสิครับว่าจะเข้า Facebook ของน้องเขาจริงหรือเปล่า
อ้าวเลยเอาเลย
ง่ายปะเนี่ยตั้ง password
เชิญน้องอ่ารอดูได้เลยอ่า
ยากป่ะ หรือง่ายไม่ยากด้วยเดี๋ยวก็รู้
รอลุ้นเลย อาจารย์จะเข้าสวิตอะไรก่อนดีฮะอาจารย์พร้อมยังฮะ
เคยใช้ Gmail มือถือป่ะ
ถ้าล็อกไม่ได้นี่อาจารย์หน้าแตกนะฮะวันนี้ <laughs> ลองดู
มามาเกม
อ่ะลอง login ดูน้องชื่อ
มาแล้วค่ะ
นั่น
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
รู้ด้วยอ่ะ
ออยเดสเร่อะไรนี่ป่ะ
อันนี้อีเมลเราใช่ไหม
ไอ
ครับผม
ออยเดสเร่นี่ป่ะใช่น้องป่ะ
เออ
ใช่เหรอ
ครับผม ใช่ครับ
ภาษาปากีสด้วยอ่าโอเค
เฮ้ย ไอ้เขา
password โอ้โห
เฮ้ยนั่นโอ้ยนี่ทำไมอวตารเธอฟุ้งฟิงมุ้งฟิงมุ้งมิงขนาดนี้
ฟุ้งฟิ้งมากฟุ้งฟิ้งมากอ้าวลอง login ดู
อ่ะไปต่อ
อ่าไปต่อละอ่าโอ้จะขึ้นอย่างนี้ก็
อย่าบอกนะ connecting โอ้กำลังโหลดนั่น
ครึ่งทางละ อ่ามาแล้วครับโหลด
กำลังโหลดอัน
ครับมาแล้วครับ
แล้วมาอ่านี่
นี้ค่ะ
นั่นไงครับมาจริงๆด้วย
ครับมาแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ด้วย
โอ้โห
ไปดู Facebook บ้าง
อ่ะ
Facebook อ่า Facebook อ่า Facebook อ่าลองไปดิอ่า
พอพอพออ่ะ Facebook อ่ะดูซิ
ไปค้น Facebook กันต่อนะคะ
อ่ามาละรหัสรหัสเดียวกันไหมครับ
รหัสเดียวกันไหมครับรหัสเดียวกันด้วย
รหัสเดียวกันนี่จริงๆมันควรจะตั้งเป็นคนละรหัสกันแต่บางทีเนี่ยได้
นอกจาก
Gmail อย่างเดียวนะ
ครับ
พอ password มันเหมือนกันหมดใช่ไหมไม่
ใช่
ค่ะ
ต้องไปแฮกอะไรต่อแล้ว
ใช่ครับ
ก็ลอง try ดูก็ได้เพิ่มตรงนี้
อืม เนี่ยมาแล้วนะคะ
อ่ามาแล้วนะอ่ะ
นี่
นี่เห็นเลย
Facebook มาแล้วใช่เปล่าตัวจริงหรือเปล่าครับ
ชานรงค์วรพันธ์ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่นะ
ครับผม
อ่าก็ขอบคุณน้องมากที่มานะครับอ่า
โอเคครับยืนยันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วเป็นไงเจอแบบนี้รู้สึกไง
ค่ะ
โอ้โหตึงเลย
ตึงเลยใช่ไหม
ตึงเลยตึงเลยนะ
อาจารย์ครับถ้าแบบนี้ครับมีวิธีแก้ปัญหายังไงครับอาจารย์
มันจะมีวิธีซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูในแง่ของ tools ตรงนี้จะไปเอาไปเอาไฟล์ backup ที่ไหนซึ่งซึ่ง tool เนี่ยมันจะมีให้เลือกอ่าเนี่ยดูนะมันจะมี option หนึ่งคือดาวน์โหลดไฟล์จาก iCloud ด้วยเพราะนั้น backup หนีไป
อืม
iCloud ก็ไม่รอด
ไอคาวก็ไม่รอดแล้วใช่ไหมคะ
มันดูใจข่าวมา
อืม
ตอนนี้
ได้ด้วยครับเนี่ย
ใช่แต่มันจะมียากอยู่ step หนึ่งคืออย่างเงี้ยเมื่อกี้เขา back ลงเครื่องเลยเนี่ยอยู่ที่เครื่องเขาง่าย
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเขาจะเอาจาก iCloud เนี่ยพอกดเข้าไป มันจะถาม Apple ไอ ดี Password เพราะฉะนั้นถ้า Apple ไอ ดี Password คุณต้อมหรือคุณนิ้งหลุด เขาจะดึง backup มาจาก cloud แล้วเขาก็ทำกระบวนการนี้เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อใช้แค่โปรแกรมนี้ใช่ไหมคะ
ถึงบอกไงก็ไปเก็บไว้ใน iCloud โอกาสที่โดนอย่างเงี้ยมีอ่าก่อนจะมาถึงจุดจุดนั้น มันจะมีพวกโซเชียล พวก Facebook พวกอะไรพวกเนี้ยเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าวิธีการ password อย่างเงี้ยไม่ปลอดภัย เขาจะมีเป็นโทเค็นอ่ะกดตรงนี้โทเค็น
อะไรคือโทเค็นคะ
โทเค็น
อ่าให้ดูโทเค็นนี่คือคุณนิ้งเข้า Facebook ทีหนึ่งวันนี้
ครับ
ค่ะ
มันก็จ่ายให้คุณนิ้งทีหนึ่ง
อืม
แล้วพรุ่งนี้เข้าอีกมันก็จ่ายให้อีก
ค่ะ ก็คือวันต่อวันใช่ไหมคะ
คือใช่เป็นเป็นทุกครั้งที่เข้ามาจะมีโทเค็นให้ พอออกจาก
ค่ะ
session นั้นไปโทเค็นนั้นก็สลายไป
แต่ไม่ใช่ U token อะไรพวกนี้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ไม่ใช่ยูโทเค็นนะเดี๋ยวจะเข้าเรื่องแล้ว
ไม่ใช่นะอ่าคล้ายๆ
อันนั้นยูฟันแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเข้าเรื่อง นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทางอาจารย์เต้โชว์ ซี จี ของการป้องกันก่อน
ค่ะ
อือหือ
นะทุกคนจะได้คิดเป็นระบบแล้วเห็นว่ามันเป็นยังไง
วิธีป้องกันนี่มีหลายแบบเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
วิธีป้องกันนี่มีหลายแบบมากอ่าอันนี้คือ KEYCHAIN เข้าถึงทุกอย่างได้หมด
นี่อ่ะอ่า
อ่านะ
อืม
ที่บอกไป
เสร็จโจรมาเรียบร้อยโชว์เรียบร้อยแล้วผ่านไปอ่ะมาดูกัน วิธีป้องกันการเข้าถึงไฟล์ KEYCHAIN หนึ่งเรา lock screen ง่ายๆเลยเปิดมานี่เจอเจอ
เนี่ยนะ
password อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แค่ล็อกหน้าจอเหรอคะ
พวกก็ backup ไม่ได้แล้ว
อืม
อ่า นี่เป็นวิธีหมูหมูสุดๆแล้ว
อืม
ใครๆทำได้สองไม่กด trust แค่ไม่ trust มันก็ทำไม่ได้ เพราะ
อ่า
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าอะไรถ้า trust เราอาจจะ untrust ได้
ครับ Don't touch
นะ ซึ่ง อ่าอ่าคือ
อันทัดไว้ก่อนปลอดภัยกว่า
untrust ไปก่อนก็คือว่าเหมือนกันเราไม่รู้จักกันกับเครื่อง
อ๋อ
ค่ะ
นั้นสามยกเลิกการ touch ในอดีต ซึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์เลย
ค่ะ
นะเราทำไงถ้าอาจารย์พร้อมผมจะโชว์เลยอาจารย์บอกพร้อมแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะโชว์ข้อสามยกเลิกการ trust
ยกเลิกได้จริงๆนะครับ
อ่ายกเลิกได้แต่ว่าเวลายกเลิกเนี่ยมีข้อเสียคือมันจะ reset ค่า location กับ privacy ด้วย คือถ้าเกิดคุณต๊อบตั้งจูนไว้
อ๋อ
location นี่อะไรเงี้ย
ตำแหน่งที่อยู่อะไรพวกนี้นะ
มันจะเคลียร์หมดเลยเคลียร์เกลี้ยงเลย
อืม
ความเป็นส่วนตัวด้วยโอ้
อ่าอันนี้เราต้องตัดสินใจนะอ่ะเดี๋ยวให้เขาโชว์ให้ดูทำไงนะก็คือหนึ่งไปที่ setting ก่อนนะครับอ่า setting
Setting ก่อนนะอ่ะถ้า
อ่า setting ก่อน
นะคะไปที่ setting นะคะ
คุณผู้ชมมี iPhone มี iPad อยู่ในมือนะครับ หยิบขึ้นมาได้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ อ่าได้แล้วครับอ่าดูนะฮะ
อ่า Setting หรือว่าการตั้งค่า
อ่ามือต้องนิ่งนิดนึงอ่าไปที่
ใช่ไหมฮะ
setting อ่าไปที่ general ทั่วไป
นี่ครับ
หมวดทั่วไป
ทั่วไป general general ทั่วไป
ทั่วไป
general อ่า
ทั่วไป อ่า
ไทย general อังกฤษเอ้ยไทยทั่วไปอังกฤษ general
ไทยทั่วไปครับ
เลื่อนมาจนสุดจะเขียนว่า reset
อ๋อ reset
นะภาษาไทยอังกฤษเหมือนเขียนเหมือนกัน
Reset นะคะ
นะ reset เหมือนกันทับศัพท์
อ๋อเข้าเข้าไปอีกครับ
แล้วไปที่ reset การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวข้างล่างสุด
ความเป็นส่วนตัว
อ่ากดตรงนี้ใส่ password อ่าใส่ password อ่าพอใส่ password ปุ๊บเนี่ยมันจะ reset เลยทันทีจบ
อ๋อใส่ passcode ไปสี่หลักที่เราใช้แบบ
แค่นี้เองอ่า
lock screen นั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับอ่าเดี๋ยวกลับมาที่ ซี จี อีกครั้งหนึ่งอ่ากลับมาที่จอใหญ่นะอีกทางหนึ่งคือเราโดนไปแล้วเรียบร้อยเหมือนที่คุณต้องถามเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะ untouch ไปกี่ครั้งมันก็อัพไปหมดละ
นั่นน่ะสิครับ
อ่าก็คือสามารถจะเปิดใช้ฟังก์ชัน two step ช่วย ก็คือว่าเวลาจะ login เนี่ย user เพราะอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ
ต้องมีการ gen โค้ดหกตัวอักษรมาด้วย
ค่ะ
นะถึงจะได้
ครับครับ
และอีกอันหนึ่งสุดท้าย
อืม
อันนี้สุดยอดเลย ไม่เคยนำเสนอมาก่อน
คืออะไรครับอาจารย์
ที่ที่ไม่เคยนำเสนอเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะแต่ว่าวันนี้ถึงเวลาละที่ต้องนำมาเปิดเผยกัน
อืม
นั่นคือ
อ่านั่นคือเขาเรียกว่าแอป password
แอป Password เนี่ยนะคะ
อ่าหลักการง่ายหนึ่งแอปหนึ่ง password เลย
อื
อืมคือคือ
ม
โอ้
เครื่องเดียวกันเนี่ยมันมี password ของเครื่องใช่ไหม
ค่ะ
ข้างในนี้มีหลายแอปใช่ไหมตั้ง password สำหรับแอปแต่ละแอปเลย แต่คนบอกอ้าวคุณนิ้งใช้ Gmail ก็มี password อยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ password นั้น เป็น password เฉพาะที่ gen ขึ้นมาครั้งเดียวแล้วใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ
น่าสนใจมากซึ่ง
อืมแต่ว่าเข้ายังไงอะ มันกว่าจะใช้แอป
อ่า
Password นี้ได้นะ
ใช่
อย่างนี้ต้อง วี ทีอาร์
ครับอาจารย์
ละ เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่ารายละเอียดมันเยอะงั้นเดี๋ยวเราจะเปิด วี ที อาร์ ให้ดูว่าทำไง แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายตาม วี ที อาร์ ไปนะอาจจะมีหยุดอธิบายบ้างในบางช่วงอ่ะซึ่งซึ่งทีมงานก็พร้อมแล้วงั้นเปิดเลย นี่คือ วี ที อาร์ App Password อ่าเตรียม login login เข้าไป อันนี้ปกตินะครับไม่มีอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเข้ามาปุ๊บ หยุดแป๊บนึง
อ๋อนี่ไง Two Step
หยุด นี่คือ two step ที่บอกคือ ใครเขาขโมย username password เราไป เราก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นมาก เพราะมันต้อง gen เลข หก หลักเนี่ยที่โปรแกรม Google Authenticator แล้วใส่เข้าไปมันถึงจะ login เข้า Gmail ได้
อ๋อ คือเขาจะส่งมาที่ message
อืม
ใช่ นี่คือเหตุการณ์ปกติ ยังไม่ได้ทำแอป Password นะ
ค่ะ
เหตุการณ์ปกติ อ่ะ ไปต่อ ก็ใส่ลงไป ใส่โค้ดลงไป มาละ มาละช้าๆนะ เข้ามาทางนี้ ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ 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 เข้ามา เจอตรงนี้แอป Password นี่หยุดตรงนี้
อ๋อ อยู่นี่เอง
อยู่ตรงนี้
หยุดตรงนี้ อ่ะ ไปต่อ ปุ๊บ หยุดแป๊บนึง ถอยนิดนึง ตรงนี้มันจะมีคำว่า Mail
ค่ะ
Calendar อะไรเต็มหมดเลย ตรงนี้มันจะบอกว่าจะใช้แอปอะไร
อ๋อครับ
นะแต่เมื่อกี้เมื่อกี้วิทยามัน
ครับ
run ไปแล้ว ตรงนี้คือเครื่องที่เราใช้อยู่ ใช้เครื่องอะไร
ค่ะ
คือเลือกแอป เลือกเครื่อง แล้ว gen อ่ะ gen เลย
คลิก generate เนี่ยค่ะ
คลิก generate บางคนงงว่าอ้าว ก็แอปชั้น Gmail อะไรก็มี password อยู่แล้วทำไมต้อง gen ด้วย อ่ะหลัง
ค่ะ
gen เสร็จถึงจะรู้ อ่ะ play ต่อเลย อ่ะ พอ gen เสร็จปุ๊บหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่า ก่อน gen มันจะจะถามหน่อยนึงอ่ะโอเค
ถามเลขรหัสเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่อันนี้เข้ามาละเขาทวนให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะมันเร็วมากเมื่อกี้นี้ เนี่ย ตรงเนี้ยเลือกแอปได้จะเอาแอปอะไร อ่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
Mail Calendar Contact YouTube
อ่าแต่เป็นแอปของ Google นะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กับ
อ๋อ
Outlook ได้
แอปที่เราต้องการ password นี่ใช่ไหมคะ
อ่าไป Google Service ทั้งหลายแหละ อ่ะ ไปต่อ เลือกเครื่อง iPad BlackBerry Windows Phone ได้หมดเลย
ค่ะ
ครับอืม
อืม เจ๋งมาก
อันนี้เราใช้ Mac
จากนั้นไปต่อ
อ่าค่ะ
gen อ่า gen password ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง และใครอยากจะได้ password นี้นะ เอาไปประกาศในโซเชียลเลย คุณต๊อบสามารถจะประกาศ password นี้ใน Facebook คุณต๊อบเลยว่า Gmail ผม password นี้
ไม่ได้กลัวเลยเหรอครับว่าคนอื่นจะเอาไป
ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวเลยสุดยอดมาก
ทำไมไม่ต้องกลัวคะอาจารย์
โอ
เพราะว่ามันใช้ได้แค่เครื่องนี้เครื่องเดียว
้ อ๋อ
เครื่องเดียวเท่านั้น
คือเราไปใช้เครื่องอื่นไม่ได้
โอ้ ดีจัง
แล้วก็
อืม
เลยครับ
ถ้าเกิดใครแฮ็กไปก็ทิ้งไปเลย
ค่ะ
forget it อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้นะ copy ไว้ แล้วเอาไปใส่ในมือถือเรา อ่ะทำเลย เดี๋ยวไปเรื่อยอ่ะคราวนี้ play ต่อเลยยาวอ่ะ copy ละดูนะฮะนี่นี่คือเครื่องมือถือเรา
ค่ะ
ครับ
ปกติต้องเข้าไปในอะไรนะ setting account อะไร ถูกไหมฮะอ่า set account อ่าหรืออาจจะใช้เครื่อง Mac อ่านเมลก็ได้นะนี่เครื่อง Mac นะอ่านเมล อ่าน Gmail ปกติต้องใส่ password ที่เราใช้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปเอา password ก็อยู่เมื่อกี้เนี้ยมา แต่ตอนแรกเนี่ยต้องใส่ password จริงก่อน
ค่ะ
อ๋อ
password จริง ๆ ที่เราใช้อยู่อะ
ครับ
ใส่บอกมารอบนึงก่อน นะอันนี้คือ password ที่เหมือน password หลัก พอ login เข้าไปปุ๊บนะหลังผ่าน
Two step ละ
two step ปุ๊บไปเอา
แล้วก็เอา password ตัวนั้น
password ที่ว่าใช้ครั้งเดียวทิ้งนั่นน่ะ เอามาใส่เข้าไปดูนะดูค่อยๆดูนะปึ๊บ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 อ่าเร็วมากเลยเวลาเราน้อย
อ๋อนี่ไง ไปเร็วมากครับ อ่า
กด Google ปุ๊บเมลปุ๊บ อ่าดูนะ ขั้นตอนสำคัญที่สุดคือตรงจุดนี้ทำครั้งเดียวพอ นะ edit Google edit Google แล้วใส่ password นี่เลยครับ
Password ที่เราก๊อปมาเนี่ยนะคะ
เอา password เนี้ย password ทั้งหมดเนี้ยอ่าเนี่ยครับนะสิบหกตัวอักษรเนี้ย สี่สี่สิบหกเอามาใส่ตรงนี้ มันจะมีที่ให้ใส่อยู่ อ่านี่เลยใส่ตรงนี้เลย
ตรงนี้
ใส่ ใส่ตรงที่ password เรานี่แหละอ่า
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็จบแล้ว
โอ้โหอ่ะอาจจะ
ตอนนี้ก็
แค่นี้เอง
ดูเร็วไปหน่อยนะ
ปลอดภัย
ดูเร็วไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าดูไม่ทันครับผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับไปติดตามใน YouTube Channel ของ The Hacker TV หรือว่าที่แฟนเพจ Facebook ของ
ใช่ค่ะ
The Hacker TV กดไลค์กันเยอะด้วยนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามาแฮกซิตกันต่อค่ะ